ใช้ได้ตลอดไปอ่ะ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย ฟรีดาวน์โหลดนะเสร็จแล้วนะครับ ใช้ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ แค่ ศูนย์จุดสาม เมกะไบต์เองเนาะอืม ประมาณนี้ โอเค นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปใช้งานกันนะครับ เอ่อ แล้วมันจะอยู่ตรงไหนนะ มัน มันไม่ได้เรียงนะ ไม่ได้เรียงตามแบบ อืม เพิ่งโหลดมาอะไรเงี้ย มันจะน่าจะเรียงตาม ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ YouTuBaan ทางช่อง YouTuBaan และ ร้อยแปด แชร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดเฟรมหรือว่ากรอบรูปนะครับ กรอบภาพ ที่เราจะเอามาใช้ value added หรือว่าเพิ่มมูลค่าให้กับงานของเรานะ ที่นี้ก็คือปกคลิปนะครับแน่นอนเราที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้แอปเดียวเลยนะครับ ก็คือแอปที่ชื่อว่า Line camera นะครับ เป็นแอปฟรีนะ แล้วก็นอกจากตัวแอปจะฟรีแล้วเนี่ย ก็ยังมีทรัพยากรในแอปให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะเอ่อหรือว่าเฟรมเนี่ยแหละนะฮะ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค วิธีการก็คือเอ่อตอนนี้เรากำลังทำปกคลิปคลิปนี้อยู่เนาะ แล้วคราวนี้เอ่อขั้นตอนของเราเนี่ยก็จะมีใส่ข้อความเนาะ อ่าใส่ข้อความแบบจริงๆมันต้องสั้นกว่านี้นะ แต่อันนี้ไม่รู้จะทำให้สั้นกว่านี้ได้ยังไงนะ <laughs> แล้วก็จะมีการปรับโทนสีนะครับ ซึ่งจะไม่ได้ลงลึกนะ ก็เลือกเมนูนี้นะครับ ใส่ข้อความก็เมนูนี้ ปรับโทนสีก็เมนูนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือใส่เฟรมนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟ แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ได้แบบ เอช ดี หรือว่า Full เอช ดี อะไรมากนะครับ ออกจะ สูญเสียความละเอียดด้วยซ้ำนะ หรือเขาเรียกว่า lossy นะครับ lossless คือไม่เสียใช่ไหม lossy คือเสียอะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะ ก็ วิธีการสมมุติว่าเราอันนี้คือเน็ตดาวน์โหลดมาเยอะแล้วนะสำหรับเฟรมนะครับ อืม แต่ว่ามันยังไม่ถูกใจหรือแบบใช้เบื่อมากอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงๆก็ใช้อยู่ไม่กี่อย่างหรอก บ่อยๆเลยคือใช้อันเนี้ยบ่อยมากนะฮะ <laughs> เพราะว่าอยากให้อารมณ์มันแบบ ว้าว ตกใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ก็ไปที่รูปถุงช้อปปิ้งรูปหัวใจเนี่ยนะครับ แล้วก็กด เสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ แท็บ Home Base Premium เอ่อ Category อะไร คือมันเสียเงิน ไม่ต้องไปเสียนะครับ เลือกฟรีเนาะ แล้วก็คาดว่ามันน่าจะเป็นแบบโปรโมชั่นมานะ คือแบบว่าต้องต้องเข้าไปโหลดเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าโหลดไม่ทันก็จะไม่ได้เอามาใช้งานนะครับ แล้วบางอันเนี่ยก็คือใช้งานได้แบบ forever เลยนะ ก็คือตลอดกาลนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ นี่ก็น่ารักดีนะ วันนี้น่าจะใช้อันนี้แหละนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูงานด้วยนะ คือถ้าสมมติงานมันยุ่งเหยิงมากอะไรเงี้ย เราก็ต้องใช้แบบเรียบๆแบบ minimal minimal นะฮะ อ่ะ ฝนมาอีกแล้ว <laughs> อากาศเพิ่งจะดีๆไปเมื่อ เมื่อไม่นานนะฮะ แล้วก็จะมีแบบหมดอายุด้วยอย่างเช่น อันนี้เลยนะครับ หมดอายุวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดปีนี้ อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เอ่อ วิธีการดาวน์โหลด เราดาวไปหมดแล้วอ่ะ น่าจะเหลืออันนี้ โอเค นะ กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีบอกนะ ชื่อว่า เอ่อ เป็น เป็นเซตนะ ชื่อว่า Pop นะครับ เป็นชุดอะ หลายๆอันนะครับ แล้วก็ เอ่อ available until anytime นะครับ คือใช้ได้ ใช้ได้ตลอดไปอะ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลย ฟรีดาวน์โหลด นะ เสร็จแล้วนะครับ ใช้ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ แค่ ศูนย์จุดสาม เมกะไบต์เองเนาะ อืม ประมาณนี้ โอเค นะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปใช้งานกันนะครับ เอ่อ แล้วมันจะอยู่ตรงไหนนะ มัน มันไม่ได้เรียงนะ ไม่ได้เรียงตามแบบ อืม เพิ่งโหลดมาอะไรเงี้ย มันจะ น่าจะเรียงตามชื่อนะครับ โอเค วันนี้เราจะใช้แบบ แบบนีออนนะฮะ เอ่อ ซ้ายขวา โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เสร็จแล้วก็กดเซฟขวามือ จริงๆ อันนี้ยังไม่ปรับโทนนะเนี่ย ปรับ เอ่อ ฟิลเตอร์อะ แต่ว่าไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ เราก็จะได้ภาพมาอยู่ในนี้ อันนี้คือก่อนทำ ก็จะไม่มีอะไรว่างๆ blank ๆ ใช่ไหม นี่คือหลังทำนะ ก็ เออ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ภาพ เอช ดี แต่ว่ามันก็ มันก็ อืม เราก็มาถึง สองหมื่น ซับด้วย ด้วยเนี่ย ด้วยแอปเนี้ย แอปเดียวนะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงก็ใช้แอป เอ่อ สามัญประจำระบบ iOS นะ <laughs> เห็นบ็อกเซอร์แบบแบบขออภัยด้วยนะ เออ ก็คือ Keynote นะครับ แอปสามัญประจำ iOS ที่เอาไว้สำหรับทำงานนำเสนอนะ ก็คือ Keynote นะฮะ ช่วงนั้นก็ ช่วงหนึ่งก็ใช้ตัวนั้นนะ อันนั้นจะ จะได้ข้อดีก็คือได้ภาพแบบ เอช ดี อะไรอย่างงี้ แล้วก็เวลาที่ใส่ อ้อ มีอีกอย่างนึง นิดนึงแถมแถมนะครับ เวลาที่เราใส่ เอ่อ อะไรล่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ อีโมจินะครับ พวกเนี้ยนะ เนี่ย เนี่ย ไม่ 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 เอาตัวนี้ ไหนๆก็ให้มันใส่แล้วก็ให้มันสัมพันธ์ เนี่ย ถ้าเราขยายขึ้นเนี่ย มันจะแตก เห็นไหมครับ เห็น เห็นความแตกไหม เทียบกับตัวอักษรนะ ตัวอักษรมันจะคมใช่ป่ะ อันนี้มันจะแตกนะฮะ แต่ว่าถ้า ถ้าทำลักษณะนี้ใน ไอเนี่ย มันรกเนาะ ใน Keynote อ่ะ มันจะไม่เป็น มันจะไม่แตกแบบนี้นะครับ อืม ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะสอนทำปกคลิปด้วย Keynote บน iPad นะ เป็นลำดับต่อไปนะฮะ ก็ไม่มีอะไรยากหรอกสู โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ